สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู PC 160 LC-8 ซีเรียน C แคนาดา 20010 โอ้รถอย่างจังหวะรถ160
แล่นสไลด์
จริงๆก็ไม่ได้มาคนเดียวหรอกครับโน่นครับหัวหน้าใหญ่ <laughs> พอดีรถคันนี้คนรู้จักกัน บอกต่อกันมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเคยดูแลรถให้ ญาติๆเขารถรุ่นเก่ารุ่น120-3อันนี้ลูกหลานก็เลยไปซื้อไอ้ตัวนี้มา160-8พยหารก็ซ่อมไม่เป็นหรอกครับ ก็ได้หัวหน้าใหญ่เหมือนเดิมนะครับ มาช่วยดู ประวัติเดิมๆก็คือซื้อมาล้านกว่าบาท ทำงานได้10 วันแล้วก็เครื่องดับไป ก็เลยเอาช่างแถวบ้านนะครับ มา ทำการ ติดเครื่องได้แล้วก็ยกเครื่องไปซ่อมด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะยกไปทำไมนะครับ ซ่อมมา2 รอบครับเนี่ย รอบแรกใช้ไม่ได้ สลักก้านสูบหลุดเสื้อแตกนี่เย็บมารอบ2ก็เลย โหลด เสียงก็เคกอิโมโลกโป๊กเป๊กแหละครับ นี่ PC 160เสร็จแล้ว ช่างก็เลยหายไปเลย ช่างไม่ใช่แลนสไลด์แล้วครับตอนนี้ช่างสไลด์หายไปแล้ว โอ้ยให้พ่อใหญ่หานมาเฮ็ดกูก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วว่าซั่นดอก ถามเจ้าของก็บอกนี่แหละครับ ช่างคนก่อนก็เล่นไปหมดเลยครับเนี่ยฟืนไฟเนี่ยไม่รู้ไล่อะไรบ้างแล้วครับ มาถึงนี่ครั้งแรกนี่ก็โหลดอื้ออ้าแล้วครับ แตะ control ไม่ได้เลยดับ โอ้ยน่าเห็นใจรถคันนี้ซื้อมา6 เดือนนี่ครับ ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย ก็ถึงมือหัวหน้ากิจจาแล้วล่ะคันนี้ เบื้องต้นหัวหน้าก็ทำการนะครับ ติด จัดการเรื่องระบบไฮดรอลิกนี่ก็โอเค เดินออกมาได้ ตอนนี้ก็ดู กันที่ระบบเครื่องอยู่นะครับ สายไฟ ไงหัวหน้าจาพื้นฐานเจออะไรบ้างตอนนี้ที่แปลกๆ
แปลกก็คือ มีปัญหาเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกล่องเครื่องยนต์แล้วก็หน้าจอมอนิเตอร์
ไม่จูนกันเลยไม่ส่งสัญญาณกัน
ไม่สามารถ เช็คข้อมูลอะไรได้ แล้วก็ เซ็นเซอร์ ตัวนี้เสียใช้ไม่ได้ Ambient Sensor ใช้ไม่ได้พวก
ระบบไฟควบคุมเครื่องนี่เนาะเอาหลักๆพื้นฐาน
เพชเชอร์ท้ายราง ไม่ได้
คือ ตอนนี้เป้าหมายก็คือจะทำการ ติดเครื่องยนต์ แล้วก็เอาขึ้นรถ กลับเข้าอู่เข้าบ้านนะครับเพราะตอนนี้อยู่ทุ่งนาทำงานลำบากเหลือเกิน หลักๆก็คือต้องไล่ระบบไฟให้ เจ้าของใหม่แล้วครับ แต่หลังจากหัวหน้ากิจจาจัดการอยู่พักหนึ่งก็โอเคแล้วครับเนี่ยเดินออกมาได้ อาการโหลดก็หายไปแล้วครับตอนนี้ อัดมุงกีสุดได้กำเข้าออกได้เดินได้ พูดถึงว่าจะเอากลับบ้านก็ได้โอเคแล้ว เดี๋ยวก็จะรอเช็คระบบไฟนะครับ เอาง่ายๆก็คือตอนนี้ หน้าจอกับกล่องควบคุม ไม่สั่งงานกันนะครับ บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะทำการจัดการพื้นฐานให้ก่อนนะครับ เป้าหมายแล้วก็จะ ขึ้นเทรลเลอร์กลับเข้าค่ายก่อน โอ้ยบริหารกลับมาเป็นมูห้องนุ่งไว้เสร็จแล้วครับ พอได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับจะได้รายงานว่า ไอ้ PC 160 LC ตัวนี้ซ่อมอะไรไปบ้างนะครับ แก้ไขตรงไหนไปบ้างเผื่อจะเป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ ให้ใครที่มีรถรุ่นนี้นะครับ เห็นใจเหมือนกันครับ เจ้าของรถซื้อมาได้6 เดือน 4 5 6 เดือนแล้วไม่ได้ทำงานเลยครับเนี่ย ล้านกว่าบาทก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกัน กับหัวหน้ากิจจาอีก EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ปิดเบรกไว้ก่อนสวัสดีครับผม